ผู้หญิง 50 คน กินฮอว์ธอร์นแช่แข็งเป็นเวลา 1 เดือน ดูเด็กลง 10 ปี น้ำหนักหายไป 10 กก คนธรรมดาไม่รู้ว่าฮอว์ธอร์นเป็นอาหารที่มีความเป็นด่าง ในวัยกลางคน แนะนำให้คุณกินฮอว์ธอร์นแห้งทุกวัน ฮอว์ธอร์นอุดมไปด้วยกรดมาซาลินิก ใยอาหารและฟลาโวนอยด์ กัดหนึ่งคำ กรอบหวานอมเปรี้ยว ฟันไม่หัก ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ก็ทานได้ สาววัย 40 ปีกินต่อเนื่อง ฮอว์ธอร์นแห้งอายุ 2 เดือน เธอขอให้แฟนซื้อเพิ่ม 10 ห่อ ฮอว์ธอร์นอบแห้งของเรา มันแตกต่างจากของคนอื่น ใช้ผลไม้สีแดงที่ใหญ่ที่สุด ตัดด้วยมือโดยผู้ชำนาญ แช่แข็งแห้งอย่างรวดเร็ว แต่ละอันเคลือบด้วยมอลโตสและเมล็ดงาขาว กัดสักคำหนึ่ง เปรี้ยวและหวาน น้ำลายไหลเลยละ เมื่อไม่อยากอาหารลองกินมัน 2 เม็ด เปรี้ยวหวานอร่อยเป็นพิเศษ ซื้อ 1 แถม 2 จำนวน 200 ห่อสุดท้าย มาซื้อเลยตอนนี้